ก่อนรับชมคลิปนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ย้ายไป stream ที่ Facebook Gaming เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากดู live stream เกม Rust หรือว่าเกมอื่นเนี่ยก็สามารถไปรับชมได้ทาง Facebook Gaming นะครับ YikalohaCh นะครับชื่อเดียวกับ YouTube เลยโอเคนะครับไปรับชมคลิปกันเลย
ของเอาปืนไปก็ได้เอาปืนไป
เข้าไปได้ปะวะ
เนี่ย มีข้าวโพดอันพี่
อยากได้ยาพันนะอยากได้ยาพันดีกว่า ต้องพันยาวอ่ะ เดี๋ยวพี่เอายาพันเพิ่มก่อนในบ้านไม่รู้มีผ้าอีกปะ โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผม Yikaloha นะครับกับเกม Rust นะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์เป็นพ่อค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์รัสเซียนะครับผมเซิร์ฟที่ผมได้อยู่นั้นเนี่ยเป็นเซิร์ฟคูณ 1.5 นะครับผมและตอนนี้เรากำลังเริ่มต้นด้วยการมีบ้านอยู่ริมทะเลนั่นเองนะครับส่วนบ้านเมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นน่ะนะครับมันมีป้อมปืนอยู่ผมและทีมงานเนี่ยจะลองเข้าไป ทุบป้อมปืนอันนั้นดูนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่มีปืนสักกระบอกเลยนะครับและเราจำเป็นมากที่จะต้องหาปืนกระบอกแรกนะครับผม ทางนี้ใช่ไหมที่พี่เห็นตอนแรกปะ
พี่เดียพี่เดีย
เนี่ยตรงนี้ใช่ไหม
ว่าไง
เนี่ยถ้าพี่เดินมาพี่โดนป้อมปืนยิงเห็นปะป้อมปืนตรงนั้นอะ
พี่เห็นบ้านไหม
ว่าไงนะ
พี่นะพี่เห็นบ้านเราไหมพี่ขึ้นมา พี่ไปอัพโคมใช่ไหมพี่มันโดนเบาขึ้น
มันก็ไม่เบานะ <laughs> มันก็พวดเลยนะมันโดนทีอะ
เอ๊ะ พี่หันมาหันมาหันมา
ขอบคุณค่ะขอบคุณกดไลค์กดแชร์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับทุกคนนะ
รับนะ
ไปพี่เอาผ้ามาแล้วไม่เป็นไรพี่เอาผ้ามาแล้ว
ครับ
จากบ้านเองอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ขโมยผ้า
ขโมยผ้าหน่อย โอ้โอ้โอ้
ที่เรามีเรือปะวะเรือไปตาย มีอยู่บ้านโน้นมัน
ว่าไงนะเจ๊
ไพทอนกระบอกนี้
เรือ
ออกยากเหลือเกิน
ไม่มีค่ะ มันเป็น
ไปฟังสแคปเรียนเอาดีกว่าไหมน้อง <laughs> มันได้ง่ายมันจะไม่สนุกกันเลยพี่ต้องอย่างนี้แหละ มันต้องได้ยากๆหน่อยของแบบเนี้ยปืนกระบอกแรกอะ รีฟิวก็รอนครับผม
อันนั้น
ตอนนี้ผมก็ได้ปืนกระบอกแรกแล้วนะครับก็เป็นปืนไพทอนนะครับ เราได้จากป้อมปืนมันนะครับในช่วงที่ผมทุบป้อมปืนเนี่ยผมไม่ได้อัดวิดีโอไว้ต้องขออภัยด้วยนะครับคือป้อมปืนในบ้านหลังนี้มันกระสุนหมดนะครับผมเลยเข้ามาทำการทุบมันจนแตกแล้วก็ได้ป้อมไพทอนแล้วก็ได้ปืนไพทอนกลับไปนะครับโอเคนะครับมาว่ากันต่อนะครับที่เราจะเป็นพ่อค้าเนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะต้องดูแปลนบ้านก่อนนะครับเราจะทำแปลนบ้านแบบนี้เลยนะครับผมและเราก็จะขายของกันนะครับในเซิร์ฟเวอร์นี้เราจะไม่เน้นไปทำการระเบิดบ้านหรือว่าไปนัวเนียโซเซียใครนะครับเราจะเป็นพ่อค้าที่ดีมั้งนะ พอ แต่ก่อนที่เราจะทำบ้านร้านค้านั้นนะครับ เราก็ต้องออกฟาร์มก่อนนะครับผมบ้านเริ่มต้นของเราเนี่ยก็เป็นแปลน4บล็อกง่ายๆนะครับแล้วก็มีประตู airlock นะครับผมและทีมงานตอนนี้มีเพียงผมกอซิล่าพี่เดียแล้วก็พี่ก๊อฟนะครับผมเราจะต้องออกทำการฟาร์มหาของต่างๆด้วยนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ผมยังไม่ได้เรียนของสำคัญเลยนะครับพวกปืนต่างๆก็ต้องหานะครับทำเลที่ผมมาอยู่เนี่ยมันเป็นทำเลลำธารนะครับแล้วก็ติดกับ military ด้วยนะครับตรงลำธารเนี่ยก็เหมาะมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะปลูกผ้าหรือว่าปลูกเบอร์รี่ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องกรองน้ำจากน้ำทะเลนะครับผม
เจอเหล็กแล้วแป๊บนึง
พี่ไปเอาในนั้นพี่
ระวังนะประตูนี่ปิดให้ดีนะ
บ้านหลังไหนอะ
หลังใหญ่หลังใหญ่ๆเลยพี่อยู่ในนั้นอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับแชมโป้ยสวัสดีครับผม ความเรียนดีกว่านะพี่นะสบายใจกว่าเยอะ
อีกร้านค้าเราต้องเป็นเหล็กแล้ววะ
ไอพี่ ไอพี่ส่งไปเลขไอพี่ส่งไปไหน
พี่ไม่เจอหินเลย
เซิร์ฟพี่ในคำว่าห้องเซิร์ฟพี่เห็นปะ
ห้องไหนอะ
เซิร์ฟนี้แม่งคือแบบมีหมอกมีอะไรเหมือนปกตินะคนดูแม่ง อาจจะแบบว่า ตอนคืนนี่คือแบบมืดเลยอะมืดตื้ออะ ออกทะเลเรือเรือมารีทุกมา
แต่มันก็ไวอยู่นะ
ใช่ใช่
มันมืดเร็วมืดเช้าเร็วอยู่
โจจิล่าส่งไปไหน แป๊บนึงนะ
ส่งห้องนั้นมีเห็นเปล่ายศเห็นเปล่ากอซิล่า
ไปเล่นได้ดูก็พอใจ
แล้วผมหลอกเกินจะเข้าได้ปะนี่ <laughs> มาเดพี่บีบอยลองดูเนี่ยใครเข้าไม่ได้จะได้รู้ไว้แล้วเราค่อยไปมาโหวตกันว่าจะไม่ได้อีกไหม
จะลองเปิด้
พี่กลับมาแล วพี่มีหินมา1,200แต่พี่มีเหล็กมาประมาณ3,000
พี่เตโชหนึ่งคนแล้วเข้าไม่ได้พี่ยูกิคนหนึ่ง มองไม่เห็นฉลาม
จะไปศัลยกรรมจะไปศัลยกรรมให้มันดูขี้เหร่กว่าเดิมจะได้เข้าได้
เฮ้ยทำไมมืดขนาดนี้ลงมา ในช่วงแรกเนี่ยเราก็ต้องฟาร์มทะเลก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นโซนที่ฟาร์มง่ายสุดแล้วนะครับสำหรับชาวเลอย่างพวกเรานะครับผมการดำน้ำของผมในครั้งนี้เนี่ยก็โชคดีมากเลยนะครับไม่เจอเจ้าฉลามขาวนะครับไม่งั้นก็คงจะได้กลับไปเกิดเตียงแน่นอนนะครับผม การฟาร์มทะเลก็ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับผมก็ฟาร์มทะเลไปแบบอิ่มๆเลยนะครับแล้วก็ได้เจอกับทีมงานที่กำลังขับเรือมาผมเลยฝากของทีมงานเนี่ยกลับไปที่บ้านนะครับและผมก็เดินทางออกไปฟาร์มต่อนะครับผม
อันนั้นพี่ปะ
เฮ้ยใครอะใครยิงมา
อ๋อโอเค
เฮ้ยใจเย็นน้อง
ใจเย็นหน่อยหนุ่ม
มาเข้าตีก่อนมาเข้าตีก่อน
เข้าตี
<laughs> ชาวเล เฮ้ยมีแม่บ้องด้วยหรอ
มี
โหดเกินผมฝากของกลับหน่อย แป๊บนึงแป๊บนึง นะครับสปริงบอดี้เสื้อผ้าเอากลับไป แล้วก็ น้ำมันโลเกตเอ้ยโลเกตเอาไว้ด้วยดีกว่า เอาน้ำมันกลับไป โอเค ไปเลย สวัสดีครับโนบิกะสวัสดีครับสวัสดีซาร่าครับหลวงพ่อมาแล้วโยมสวัสดีครับผมสวัสดีครับหลวงพ่อ สวัสดีครับ ต่อจากนั้นนะครับหลังจากที่ฟาร์มทะเลจนอิ่มแล้วเนี่ยนะครับผมก็กลับมาที่บ้านนะครับแล้วก็ได้ไปดูการทำบ้านผมลืมบอกไปนะครับผมการทำบ้านในครั้งนี้เนี่ยเป็นฝีมือของกอซิล่านะครับผมเป็นคนไปดูแบบแปลนนี้มาแล้วก็เอามาใช้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าแปลนบ้านนี้เนี่ยนะครับเป็นแปลนบ้านของฝรั่งนะครับผมก็ไปดูมาแล้วก็ให้กอซิล่าเนี่ยไปดูนะครับแล้วก็มาสร้างในไว้นี้นั่นเองนะครับเพื่อที่ทำพ่อค้าริมธารนะครับ นั่นแหละมันยังไม่ตื่น โอเคตอนนี้บ้านผ้าเราแล้วก็ร้านขายของเรากำลังเติบโตนะครับเราจะสร้างบ้านแค่นี้นะทุกคนบ้านหลักเรา เราพร้อมที่จะโดนพวกรัสเซียโถม
ไม่เอาย้ายเริ่มย้ายกล่องย้ายของก็ได้แล้วครับ แต่ผมวางกล่องตรงนี้
มีกล่องอยู่ในกล่องเห็นปะ
เนี่ย
เดี๋ยวพี่ไปย้ายให้อีกกล่องอ่ะเอาอีกปะ โอ้ยพี่ก็ไปเผาแล้วประดับบ้านมันวะ
เนี่ยเผาได้แล้วนะน้ำมันดำบ้านเรา
ไอ้ล้น ล้นมันจะล้น ไอ้ระบบไฟต้องเรียนต้องเรียนทุกอย่างเลยนี่หว่าใช่ไหม
ผมเรียนไปบ้างเรียน ตอนเนี้ยผมเรียน
ต้องกันแหละ
ไอ้พี่
ไฟแล้วก็ไอ้ splitter น้ำแล้ว
มึงแต่งตัวงี้มึงเข้ารังสีได้เหรอ
เข้าไม่ได้
แล้วขาดอะไรมั่งที่ต้องใช้อีกอะมีอะไรตัวปั๊ม
เหลือปั๊ม น้ำ
โอเค
ปั๊มน้ำหลักๆปั๊มน้ำแค่นั้นเลยพี่ ตัวอ๋อแล้วก็ตัวดำเรียนในโต๊ะไอ้นั่นได้ตัวหนึ่ง
ผมไม่มีไฟฉายนะ
รับแต่เล่นวันพี่ก็ไม่มีรับเล่นวันอาทิตย์ครับเล่นวันอาทิตย์ครับผม นั่นแหละครับที่ก็อดซิลล่าได้บอกมานะครับเป็นไอเทมที่เราต้องตามหานะครับผมเราจึงทำการเนี่ยฟาร์ม military นะครับผมเพื่อหาไอเทมบางอย่างที่จำเป็นต่อการทำระบบบ้านผ้านะครับผมคือที่เราจะขายในวันนี้เนี่ยก็จะเน้นไปทางยาโดฟนะครับผมยาโดฟในเกม Rust เนี่ยก็จะมีตั้งแต่โดฟเพิ่มการขุด scrap นะครับการขุด scrap ก็คือการตีถังนะครับจะได้ scrap เยอะขึ้นแล้วก็การขุดไม้นะครับการขุดแร่นะครับรวมถึงยาเลือดต่างๆที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตอยู่ในเกม Rust เนี่ยเราก็จะขายมันให้หมดเลยนะครับแต่ตอนนี้เราต้องหาไอเทมบางอย่างก่อนนะครับผมเพราะว่าบ้านผ้าเราต้องการเครื่องปั๊มน้ำนั่นเองนะครับ ตายแน่นอน
อ่า ปืนยิงไกลปืนไม่ยิงไกลโหดมัน
อืม ไม่มีบอทหรอวะ
แน่ให้ยิงเข้ามาทุกนัดแต่ลูกท้ายทุกนัดเลย
มาจิ มาจิช่วยย้ายของไปบ้านนู้นหน่อยมาจิ
เสื้ออันนั้นก็อีกเรื่องนะ
ย้ายไปริมน้ำอ่ะ ย้ายไปหน้าน้ำอ่ะ
ไม่มีบอทว่ะโลน
กลางน้ำน่ะ
มีบอทแล้วแบบมีคนแล้วเราก็ตบมัน
มี
เฮ้ย ตอนนั้นบอทไกล
ยังมีไฟดรอปดิเอาไปตอบไปเคต่อ
เป็นไฟไม่เอาไม่เอา
ปืนดีจะตาย
เอ๊ะลืมว่ะ บ้านนี้มีค้อนอยู่นี่หว่า
ถ้าปืนรูดอ่ะถ้าเอาไปรูดอ่ะ อันนั้นดีจริง
เฮีย บอทแม่งมองไม่เห็นตัวมัน
แต่ถ้าเอาไปยิงวัดนี่เอออะ เออเอออะ
ระเบิดน้อยหนา
หน้าพี่ขโมย
เอ็งมุ่งหน้าไปถึงโบกี้ยังอ่ะลน
กำลังจะถึง
ไม่มีบอทใช่ปะ
อะไรพี่แค่ตรงนี้
ได้แล้วได้แล้ว
แสดงว่ามีคนเอาไปแล้วล่ะมีคนฟาร์มไปแล้วอ่ะ
ไม่มีว่ะพี่เลย
เดี๋ยวพี่ไปดึงกล่องบ้านนู้นมาเราจะได้ไม่ต้องเสียเหล็กกับไม้
อืม ไม่มีกล่องเลยพี่
ถึงโบกี้แล้วใช่ไหม
ใช่ เฮ้ย
เสียงใครยิงอะไรอ่ะ
คำสั่งใกล้บ้านเราไม่ได้เพิ่งจะฟาร์ม
ต้องสั่งใช้งานต้องสั่งด้วยเหรอพี่
ตรงไหนข้างบนใช่ปะ
เนี่ยอยู่บ้านเราเลยอยู่แถวทีสองเนี่ย
ไปเลยออกมาลนมาไปลอมสันดีกว่า พี่ก๊อฟยังไม่เรียนปืนกลใช่ปะ
เรียนหมดแล้วคำสั่ง
อ๋อแล้วบ้านเรามี body คาร์ลอมสันได้ปะ ไม่
ตามได้ถ้ามี body อ่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าผมเจอมาหรือเปล่าวะเหมือนจะไม่เห็นเลยอะ
ยังหาทางออกไม่เจอว่ะ ไม่อยากฟาร์มที่นี่เลย เป็นเมืองที่ไม่เคยฟาร์ม
ขอบคุณค่ะขอบ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยพี่สวย
ตัว semi ตายตัว semi ตายตัวเคยังไม่ตาย
เคไล่ยิงกันอยู่
ศพอยู่ไหนศพอยู่ไหนศพอยู่ไหน
ตบอยู่หน้าพี่อยู่หน้าพี่ ไอเคอยู่ไหนพี่ก๊อฟ เฮ้ยมาหากูแล้วไอเคมาหากูแล้ว
ลอยยังมีความหวัง
พี่จะกดดันผมดิ ฟังไม่ได้จริงว่ะ
โอ้โหเฮ้ย
ตายเหรอ
ตาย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 
น่าอยู่ก็
อยู่ไหนพี่
อยู่
หน้าโลนไปวางปะ
ตรง ที่พี่ mark เลยเดี๋ยวแป๊บนึงตรงข้างล่างอะตรงทางเดินตรงรางรถไฟอะเออ
โลนวะไม่ใช่ดิ
โอ๊ะ มันเหมือนน่ะ มุมมันสูง
โอ้ยยังไม่ปืนไม่โอ้โห ไม่ปืนยิงไก่พี่อะ ตาย
การฟาร์ม military เนี่ยไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าแถว military เนี่ยมันมีบ้านของพวกรุ่นใหญ่ที่มาเล่นก่อนพวกเราเนี่ยอยู่หลายหลัง
ไอ้สัตว์เอ้ยแม่ง ขอบคุณ10 ดาวนะครับผมจาก ด้วยการสามารถครับใจประวัติศาสตร์ครับผม
มุมมันสูงมันเห็นเราก่อน
อยู่นะครับผม ทำให้ผมและก็ทีมงานเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปฟาร์ม military ได้เลยนะครับผมบางครั้งเข้าไปเนี่ย
ไม่ได้ปืนไม่ ปืนมีอ่ะปืนมีพี่ทำไว้ 3 กระบอก ปืนมีหมดแล้วเหรอ
ก็ถูกคนอื่นเนี่ยเอาของไปหมดแล้วนะครับเข้าไปเกอร์นั่นเองนะครับผมเราก็ต้องอดทนแล้วก็ฟาร์มต่อไปนะครับผมเพื่อทำบ้านร้านค้าให้มันเสร็จนะครับ
ปืนมีหมดแล้ว เชี่ย แม่งถ้ากูเมื่อกี้กูค้นใหม่นะไอ้สัตว์ รู้ไม่เก็บศพใส่มี
เขาจะบอก
ไอ้ลงถึงไหนแล้วโลนน้อง
ไม่เหลือที่ให้
ถึงรถไฟเลยพี่
ไม่เหลือที่จะให้รู้ออกจากไอ้นี่เลย
โอเคพี่กำลังลงไป
แล้วมึงยิงกูจากไหนเนี่ย
ใช้หินกับอะไรวะโลเกต
เอ็งเข้าไปห้องรูดการ์ดปะได้เข้าไปยัง
ยัง
มันมีกล่องเขียวอยู่นะ
อ๋อเข้าแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อ๋อมีคนเหรอ
เออมีคนกำลังเข้าหลังมึง
ห้าตายสำเร็จ
เอ็งตายเหรอ
เอายาให้กูซะ
อ๋อ
มันเนี่ย
เอาไป
ยากระสุน
ขอบคุณค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ไม่กระสุนเหรอ
มีนี่
คะ
เฮ้ยมันมีไฟฉายติดปืนด้วยว่ะ
โอ้ยเอา
ใครว่างมาครบให้หน่อยดิ
แวะขวาเลยก็ได้พี่เอาขวาเลย
มันมาเข้าหลังเราแน่นอน
โอ้ย ต้องปากยาเนี่ย
ตาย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 
อืออือ
อย่าไปงั้นดิน้องตรงนั้นมันอันตราย
ผมเก็บศพไหม
ไหนอะโมจิไม้อยู่ไหนอะ
หนังปิด2 ทุ่มปิด
มีปืนตะปูด้วยที่มันให้มา
มาแล้ว
อุ้ยพี่ดูครับปืนใหม่ครับปืนใหม่ครับปืนใหม่ครับ
โอ้สวยสวยอย่างนี้สวยน้องสวยมาก
กลับมาเลยเนาะ
ครับลองครับพี่อยู่ละ
เฮ้ยมีคนโดนหมากัดล้น
หมูเปล่า
ก็ซิล่าขุดอะไรอีกแล้วอ่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณตัวเริ่มใหม่ครับ
ฮะ
มีตัวมีตัว
นัดเดียวเองเหรอ
เออมีตัวมีตัว
What the fuck
ตายสองตายสองตายสอง โอ้พี่ตายล้น มันเยอะมันเยอะมันเยอะ
พี่เหรอ ต้องมาต้องมาพี่ตังไหนเนี่ย
พี่ตายข้างบนพี่ตายข้างบนพี่ยิงพี่ตายสองตัว
เดี๋ยว
โอ้ยเอ้ย ตอนนี้เนี่ย military เนี่ยเดือดเป็นไฟเลยนะครับผมมีคนมาดักพวกเรานะครับในขณะที่เรากำลังขึ้นอุโมงค์นะครับผมก็ทำให้ผมเนี่ยสูญเสียของที่ได้จาก military ไปนะครับแต่พวกเรายังไม่ยอมแพ้นะครับเราไปเติมเรื่อยๆนะครับผมเพื่อเอาของอันนั้นเนี่ยกลับคืนมานะครับผม
แล้วมันปาไม่ได้เลย
ไม่รู้
เฮ้ยเนี่ยใครวะอยู่บนหัวพี่อะไร
อ่
อันนี้ผมอัน
เองเหรอ
า
นี้ผม
โอเคโอเคโอเค
ปืนใหม่อ่ะ
โอเคโอเค
มีสี่ตัว
ผมตายเลยอ่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มันลงมาพี่มันวิ่งรันลงมามีเพื่อนมารับสองตัวพี่
ตามจากช่องยีขอบคุณค่ะ
ลองมา หน้าพี่เลยหน้าเนินพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
อยู่สะพานหนึ่งพี่สะพานหนึ่ง
ตะบันตาย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
สวยเหลือข้างล่างพี่เลยข้างล่างพี่เลย โอ้โหแต่ปืนเที่ยนี่สู้ไม่ได้หรอก
ปืนใหม่เหรอ
เฮ้ยเอเคตายแล้วพี่เมื่อกี้
ไม่เคพวกเคไปแล้วแสดงว่าไม่เก็บปืนใหม่พี่ไป
โอ้โห
ได
ปืนแม่งหน้าหีหายเลย
้
เครียดติดหนังสือ
ใจเย็นนะโยน ใจเย็นเนาะ
เขาหน้าปืนไปอ่ะเมื่อกี้
ไม่ได้เอาไปมีปืนแต่ไม่มีกระสุน
ไม่มีปืน
พี่มันตายมันตายมันตาย
สวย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 
มีปืนไม่
มีปืนแต่ไม่มีกระสุน
scav ประมาณต้อง 500-600อ่ะ
หมดแล้วนะหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่หมดไม่หมดรีบต้องรีบมาเติมโอ้โหติดหนังสีวิ่งไม่ได้เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่เป็นติดตรงสีวิ่งไม่ได้
ผมวิ่งไม่ได้เฮีย
เอาปืนใหม่มายังโดน
ผมกำลังวิ่งเดินไปเก็บศพ
ฝากกันนะลูกแม่แล้วกลับมาเอา
ตาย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 
อ๋อกระสุนไฟสินะ
วิ่งเอาชุดกันแก๊สมาได้ไหมตัวหนึ่ง
พี่กำลังไปเนาะ
อารมณ์เก็บศพมายังอารมณ์เก็บศพมายังชุดปืนใหญ่อ่ะ
พี่กำลังไป
ผมถอยนะผมถอยนะผมเก็บมาแต่ปืน
ถอยเลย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 
ของอะไรไม่ได้เก็บที่ต้องมาเก็บของนั้น
ตรงไหนตรงไหนตรง
ก็อดซิลล่าพี่มาพร้อม
ตรงศพ
ช่วยแก๊สไหมช่วยแก๊สไหม
พร้อมช็อตกัน
โชคยังดีนะครับผมที่เราเนี่ยสามารถเอาของกลับไปได้บ้างนะครับผมไม่ได้เสียไปทั้งหมดเลยที่สำคัญเลยเนี่ยผมก็ได้ปืนใหม่มาด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นปืนที่เอาไว้กันบ้านเนี่ยได้ดีเลยนะครับสำหรับปืนใหม่นะครับผม และตอนนี้นะครับร้านค้าของเราเนี่ยก็ได้เริ่มที่จะปลูกพวกเบอร์รี่และก็ผ้าแล้วนะครับผมในขั้นตอนนี้นะครับพวกเรากำลังหาพันธุ์ผ้าที่มันดีที่สุดนะครับจากนั้นเราก็จะทำการโคลนพันธุ์ผ้าหรือว่าพันธุ์เบอร์รี่นะครับแล้วก็ปลูก พอปลูกเสร็จแล้วเนี่ยพวกผมก็จะเอาเบอร์รี่ทั้งหมดที่ได้มาไปผสมเป็นยาต่างๆที่ผมได้เคยบอกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งยาฟาร์มแร่ฟาร์ม scrap หรือว่าฟาร์มไม้ นะครับเราจะส่งออกไปให้ชาวรัสเซียเนี่ยได้ใช้กันนะครับผม
แล้วหยิกวิ่งไปดูป้ายหน้าร้านกันนะ
โอเคทุกคน เรากำลังทำบ้าน shop แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีผู้หวังดีหรือหวังร้ายมานะ
ไปดูต้นไม้ดิ
อารมณ์ปืนอันนี้มันปืนอะไรวะ
เจ๊เจ๊ว่าดูเบอร์รี่
ดูดิดูดิ มี
เอา
<laughs>
ผ้า <laughs>
เรื่องเอาเรื่องเกินโอ้โหนี่มึงไม่ไปช่วยกูว่ามึงกำลังทำปืนไอ้ทำป้ายอยู่เนี่ยนะ
ใช่ใช่ผมรู้พี่รอดอยู่แล้ว
ดูดิดูดิ มีผ้า มีผ้ามีเบอร์รี่มีกัน
เฮ้ยต้องรีบหาป้อมปืนว่ะต้องรีบหาป้อมปืนมาทำอ่ะไม่งั้นเราอาจจะมีคนมา raid บ้านเรา
<laughs> ต้นผ้าเองว่าโคตรตลกเลย
ที่หาจากไหนวะป้อมปืน
โอ้ยไม่เป็นนะ
เหมือนต้นคริสต์มาสเลย
โอเคนะครับผมเดี๋ยวตอนหน้าเนี่ยเราจะเริ่มขายของกันแล้วนะครับผมตอนหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยเราติดตามชมนะครับผมในร้านค้าลำธารนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าในคลิปนี้มีคำหยาบผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมและถ้าเกิดว่าคลิปนี้สั้นไปเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเวลาตัดผมวันนี้มีน้อยจริงๆนะครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวรับชมในตอนหน้ากันต่อเลยนะครับผม ไว้เจอกันครับทุกคน